ไม่น่าเชื่อเนาะ เวลาผ่านไปเร็ว นายก็โตเป็นสาวแล้ว แล้วก็ร่างด้วย คิดเหรอว่าฉันไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่ อ่อยซะขนาดเนี้ยถ้าฉันไม่อยู่แกคงพาเขาเข้าห้องแล้วล่ะสิ
ไม่นะคุณแม่ปล่อยนายเถอะค่ะ
ต่อหน้าเนี่ยทำมาเป็นห้ามฉัน ลับหลังแกก็ระริกระริไปให้ท่าเขาแกมันขี้ฉาอยากได้เขาเองละสิฉันดูออก
ไม่จริงนะคะนายไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนายเป็นห่วงคุณแม่จริงๆค่ะ
ฉันเกลียดนะเวลาที่แกแสดงเป็นนางเอกแบบเนี้ย เงียบ เงียบ กูบอกให้เงียบไง นี่ก็จำไว้นะ อย่ามาทำแบบนี้กับฉันอีก ไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ อีตอแหล
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมสภาพแกเหมือนลูกหมาตกน้ำแบบนี้วะ
ฉันไม่ใช่หมาก็แค่อุบัติเหตุนิดหน่อย
แล้วทำไมแกต้องไปบอกคนอื่นว่าเราสองคนไม่รู้จักกันฮะ
ก็แค่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าฉันเป็นใครมาจากไหน
ทำไมวะมันไม่ดีตรงไหนอะ
เรื่องของฉันแกรู้แค่นี้ก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้พอทำไมแกมีอะไรแกไม่ชอบบอกฉันวะ ตอนที่แกลำบาก แกก็ไม่เคยบอกฉัน คราวหลังมีอะไรบอกกันดิ จะได้ช่วยเหลือกันได้
ก็นี่แหละที่ฉันไม่อยากบอก ฉันแค่อยากพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ต้องการความสงสารจากใคร
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่แกต้องบอกฉัน
เรื่องอะไรอีกวะ
แกกับคุณเนตรมีอะไรซัมติงกันหรือเปล่า เดี๋ยว ท่าทางแบบเนี้ย เหมือนตอนที่ฉันโกหกแม่ฉันไม่มีผิดเลย
ตอบยากว่ะแกอย่ายุ่งเรื่องนี้เลย
เรื่องจริงเหรอวะ ทำไมอ่ะ
ฉันมีเหตุผลของฉันแล้วกัน เห็นกับความเป็นเพื่อนหน่อยเถอะวะ แกไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก็พอ ถือว่าฉันขอนะ
ก็ได้ แต่มีเรื่องที่ฉันอยาก